สวัสดีเด็กๆ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมง ศิลปะ นะคะ ชั่วโมงที่แล้วคุณครูได้พูดถึง ทัศนธาตุไปแล้วนะ วันนี้จะมาพูดถึงทัศนศิลป์นะคะ องค์ประกอบศิลป์มีอะไรบ้างนะ เราจะจัดองค์ประกอบศิลป์ยังไงนะคะ จะมีหลักการในการจัดองค์ประกอบศิลป์ยังไงบ้าง นะคะ เริ่มต้นเลยก็คือการออกแบบงานทัศนศิลป์ การออกแบบงานทัศนศิลป์เนี่ยก็จะมีส่วนประกอบต่างๆของทัศนธาตุใช่ไหมที่เราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทัศนธาตุมีอะไรบ้าง มีจุด มีเส้น มีรูปร่าง รูปทรง ขนาด สัดส่วน แสงเงา สี แล้วก็ช่องว่างนั่นเองนะคะ ก็จะมีลักษณะพื้นผิวมาประกอบสร้างผลงานโดยอาศัยหลักการจัดองค์ประกอบทัศนศิลป์ มีการออกแบบแล้วนะ การจัดองค์ประกอบทัศนศิลป์คือการนำส่วนประกอบต่างๆของทัศนธาตุเนี่ยมาจัดเรียงเข้าด้วยกันให้เกิดเป็นผลงานศิลปะ โดยมีหลักการจัดดังนี้นะองค์ประกอบศิลป์นะองค์ประกอบศิลป์คือการเอาทัศนธาตุเนี่ยมาจัดวางเข้าด้วยกัน โดยมีหลักการจัดวางด้วยนะคะเพื่อให้เกิดเป็นชิ้นงานนะ โดยใช้หลักการเอกภาพนะคะความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันความสอดคล้องกันในการจัดระเบียบและรูปทรงจังหวะลีลาเนื้อหาให้เกิดดุลยภาพอารมณ์ความรู้สึก สื่อความหมายได้ง่ายแบ่งได้เป็น3ประเภทนะคะก็คือ1การสัมผัส การสัมผัสคือการนำรูปร่างรูปทรงมาสัมผัสกันในลักษณะต่างๆให้เกิดเป็นเอกภาพนะคะก็จะมีด้านสัมผัสกับด้าน ด้านสัมผัสกับมุม และมุมสัมผัสกับมุม เห็นไหมคะกว่าจะเป็นผลงานศิลปะแต่ละชนิดเนี่ยก็ค่อนข้าง ยากอยู่เหมือนกันนะคะว่าเราจะสื่อความหมายสื่ออารมณ์ผ่านงานศิลปะนี้ได้อย่างไรนะ วิธีที่2คือการ ทับซ้อนกัน ก็คือการนำเอารูปร่างรูปทรงมาวางซ้อนกันในลักษณะต่างๆก็คือการซ้อนทับบางส่วน ซ้อนทับเต็มรูปแบบ ซ้อนทับ ทับซ้อนคาบเกี่ยวทับซ้อน หลายชั้นเรียงตามลำดับแล้วก็ทับซ้อนสานกัน อันนี้ยังอยู่ในหัวข้อเอกภาพอยู่นะ แบ่งเป็น3ประเภทนะคะประเภทสุดท้าย เป็นการจัดกลุ่ม คือการนำรูปร่างรูปทรงมารวมเป็นกลุ่มกันในลักษณะต่างๆต่อไปองค์ประกอบต่อไปก็คือความสมดุลนะคะ ความสมดุล ความสมดุลก็จะไปเกาะจ๋า
ครูครับ ในครูกระตุกอะครูเสียงมันกระตุกอะ
ความสมดุลนะคะ ความสมดุล เดี๋ยวคุณครูจะพูดช้าๆ ความสมดุลจะประกอบไปด้วยน้ำหนักที่เท่ากันขององค์ประกอบ มีความพอเหมาะพอดี โดยมีแกนสมมุติแบ่งซ้ายขวา หน้าหลังบนล่าง ที่เท่ากันในความจริงอาจไม่เท่ากันก็ได้ หรืออาจเท่ากันแค่ในความรู้สึกของสายตามองความสมดุลก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะ เมื่อกี้เอกภพ แบ่งเป็นเอกภพหรือเอกภาพเมื่อกี้ เอกภาพ เอกภพนั่นมันวิทยาศาสตร์แล้ว ความสมดุล เอกภพเมื่อกี้ เอกภาพเมื่อกี้แบ่งเป็น3ลักษณะนะคะแบ่งเป็น3ประเภทนะ ทีนี้มาความสมดุล ความสมดุลก็จะแบ่งเป็น2ประเภทนะคะ2ประเภท มีประเภทอะไรบ้าง มีความสมดุลสองข้างเท่ากันนะ ความสมดุลสองข้างเท่ากันคือเขาสมมาตรกันนั่นเองนะ และความสมดุลสองข้างไม่เท่ากัน ความสมดุลของภาพ ความสมดุลสองข้างไม่เท่ากัน ให้เด็กๆสังเกตซ้ายขวานะคะ ในภาพนี้ ซ้ายจะมีเกาะใช่ไหมคะ แต่ขวาจะไม่มีเกาะใช่ไหม อันนี้คือความสมดุลที่สองข้างไม่เท่ากันนะ อ้าว ต่อไปจุดเด่น เอ๊ะ ทำไมวันนี้อินเทอร์เน็ตคุณครูช้าช้า มันฝนมันจะตกกันเนาะ จุดเด่นนะคะ อ้าว ในภาพนี้เด็กๆว่าตรงไหนก็คือจุดเด่น ไม่รู้เลยค่ะคุณครูคะ จุดเด่นคือจุดที่จะเห็นเด่นชัด สะดุดตา และมีพลังดึงดูดความสนใจนะคะ ในภาพนี้คุณครูก็จะสังเกตเห็นเป็นสีแดงที่สะดุดตานะ ตำแหน่งของจุดเด่นนะคะ ตำแหน่งของจุดเด่นเนี่ยมักที่จะวางไว้หน้า นะคะ หรือระยะกลาง ไม่นิยมวางตรงกลาง เพราะจะทำให้ศิลปะด้อยคุณค่า ควรวางไว้ให้เยื้องไปทางซ้ายหรือขวาหรือบนหรือล่าง นะคะ ไม่เอาไว้ตรงกลางโดยตรงเลยนะ จะเอาไว้ตรงหน้าแต่เยื้องๆหน่อยนะคะ อย่างเช่นดอกบัวอันนี้ ดอกบัวดอกนี้นะคะ จะไม่ตรงกลางโดยตรงเลย ต่อไป เป็นการเน้นจุดเด่น การเน้นจุดเด่นก็จะเน้นด้วยขนาดหรือรูปร่าง รูปทรง เน้นด้วยแสงเงา ด้วยเส้น เน้นด้วยวรรณะของสี วรรณะของสีก็คือ สีต่างๆนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นความกลมกลืน นะ ความกลมกลืนก็จะมีอะไรบ้างล่ะ อย่างที่คุณครูเล่าไปเมื่อกี้ จะมีการเข้ากันได้ดีนะคะ ไม่ขัดแย้งกันขององค์ประกอบศิลป์ เกิดการประสานความสัมพันธ์กลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 6 ลักษณะดังนี้นะคะ กลมกลืนด้วยขนาด กลมกลืนด้วยลักษณะผิว กลมกลืนด้วยสี กลมกลืนด้วยสิ่งที่เหมือนกัน กลมกลืนด้วยเส้น กลมกลืนด้วยสิ่งที่คล้ายกัน นะคะ อันนี้คือความกลมกลืน พอมีความกลมกลืนแล้วก็ต้องมีความขัดแย้งกันนะคะ คือการไม่ประสานความสัมพันธ์ขององค์ประกอบศิลป์ ความไม่ลงลายกัน เข้ากันไม่ได้ ทำให้เกิดความแตกต่าง ในเรื่องทิศทางของเส้น รูปร่าง รูปทรง ขนาดของสิ่งต่างๆ นะ ศิลปินจะต้องนำเอาความขัดแย้งหรือองค์ประกอบมาจัดให้เกิดความกลมกลืนของงานศิลปะจึงจะมีคุณค่านะคะ ดูจากภาพเนาะ อันนี้มันจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ต่อไป นี่นะ ให้เด็กๆตีช่อง มันมีทั้งหมดกี่ช่อง 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มันมีทั้งหมด 50 ช่องนะคะ ให้เด็กๆตีช่องแบบนี้ลงในสมุดวาดภาพ นะ ลงในสมุดวาดภาพ แล้วเขียนภาพ ตามจินตนาการ ภายในกรอบที่กำหนด 50 ภาพนะคะ วาดแค่ภาพเดียว โดยนำหลักการต่างๆที่คุณครูได้สอนไปเมื่อกี้นะนำมาประกอบกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทัศนธาตุนะ ลายเส้น รูปทรงต่างๆนะคะนำมาประกอบกัน เดี๋ยวคุณครูส่งไฟล์นี้เข้าไปในไลน์กลุ่มให้ นะ เด็กๆจะส่งวันไหนคะงานนี้ ส่งวันไหนดี เงียบ ทำกี่วันเสร็จ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ได้ยังไงตัวเอง ถ้าคุณครูให้ส่งพรุ่งนี้ล่ะจะส่งทันหรือเปล่า โนวานี่คือใครคะ คุณครูจะได้เช็คชื่อให้
คุณากรครับ
โอเค อ้าว ส่งวันไหนดี ส่งวันเสาร์หน้าไหมให้มันสอบเสร็จก่อน หรือว่าจะส่งหลังสอบหรือยังไง
เอาหน้าไหมบอล
ปรึกษากัน
ยังไงดีอะเป็น เป็น
ว่าเสาร์ก็ได้
ฮะ
พวกเอ็งจะทันทำทันป่าว
ไม่ถามคนอื่นเนี่ย
เอาอย่างนี้ งั้นส่งวันอาทิตย์ที่5 เพราะว่าวันเสาร์ที่4คุณครูไปฉีดวัคซีน วันที่5คุณครูคงจะต้องได้นอนทั้งวัน ส่งวันอาทิตย์ที่5ไม่เกิน6 โมงเย็น เพราะ6 โมงเย็นครูน่าจะตื่นพอดี โอเคไหม